สวยกว่าโฉมใหม่กว่าดูเท่กว่านะคะให้ฟังก์ชันเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับน้องบีนะคะ The Exclusive Motors ค่ะวันนี้นะคะบีจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะคะมารู้จักกับเจ้าตัว Honda Accord จี เก้า ค่ะก่อนอื่นนะคะบีต้องขอเกริ่นก่อนว่าทำไมถึงต้องเป็นคันสีทองด้านหลังนี้นะคะเพราะว่าสีทองเนี้ยฮิตมากนะคะในตัว Honda Accord ที่เป็นตัวปี เก้าห้า ค่ะซึ่งตัวนี้นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเป็นสีทองที่ฮิตมากในช่วงนั้นนะคะเรียกว่าตัว Honda Accord ไฟท้ายก้อนเดียวกันนะคะเขาจะมีชื่อของเขาเนาะซึ่งตัวนั้นยอดขายสีทองถล่มทลายมากนะคะบีก็เลยได้ทำการนะคะเอาตัวเนี้ยมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะเพราะว่ามันเป็นสีทองเหมือนกันสวยกว่าโฉมใหม่กว่าดูเท่กว่านะคะให้ฟังก์ชันเข้าไปเต็มๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่าว่าตัวนี้มันสวยขนาดไหนนะคะกับ Honda Accord ตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะคะเริ่มด้วยที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะกระจังหน้าเนี่ยเขาปรับโฉมใหม่ให้ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เป็นโครเมียมนะคะสัญลักษณ์ Honda เนี่ยเต็มๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับตัวด้านล่างนะคะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Projector นะคะแบบนี้เลยนะคะเป็นไฟเฉี่ยวแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งทั้งคันเลยนะคะจะเป็น แอล อี ดี ทั้งชุดนะคะไม่ว่าจะเป็น Daytime Lighting หรือว่าจะเป็นในตัวของไฟเลี้ยวนะยางตัวนี้เนี่ยเป็นยางปี สิบเก้า นะคะเป็นยางมิชลินนะคะปี สิบเก้า ดอกเต็มๆแบบนี้เลยนะคะขับได้อีกหลายปีค่ะน้องบีรับประกันเลยคันนี้นะคะและดูจากตัวสีนะคะคือเป็นสีเดิมทั้งคันจริงๆตัวนี้เป็น Smart Keyless นะคะกุญแจเนี่ยจะเป็น Keyless Entry แบบนี้นะคะก็คือเรานะคะกดตรงที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สามารถเปิดรถได้เลยหรือว่าล็อกรถได้เลยนะคะสะดวกสบายมากนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอพาไปดูภายนอกให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวมีพาชมภายในค่ะมาต่อที่ภายนอกค่ะตัวนี้จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคิ้วกระจกหรืออะไรก็แล้วแต่จะตกแต่งด้วยโครเมียมหมดเลยก็จะเพิ่มของความหรูหราดูดีขึ้นมานะคะแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาด้วยนะคะมาดูในส่วนของไฟท้ายค่ะตัวนี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะคะไฟท้ายตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยคือสไตล์ของ Accord เลยนะคะตัวใหม่เนี่ยเขาจะทำไฟท้ายประมาณนี้เลยและตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ i V Tech อย่างที่บอกนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ i V Tech แบบนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะมีตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะตัวนี้สามารถสั่งงานผ่านตัวรีโมทก็ได้หรือลูกค้าจะเปิดตรงด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่าตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าด้านหลังนะคะเป็นช่องเก็บสัมภาระเนี่ยจะกว้างมากนะคะยาวมากนะคะคือใส่ถุงกงถุงกอล์ฟใส่กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยสบายๆเลยแล้วตัวนี้นะคะยางอะไหล่เรานะคะแทบไม่เคยแตะพื้นเลยนะคะตัวนี้อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอะไรเรามีให้ครบนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะที่ที่เราเนี่ยก็คือให้อุปกรณ์มาครบๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโครงสร้างอีกนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆเราเปิดท้ายแล้วนะคะดูโครงสร้างรถได้นะคะก็คือจุดอาร์คหรืออะไรนะคะเดิมๆหมดเลยนะคะ ต้องเรียกได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักจริงๆค่ะและไม่เคยมีประวัติเม็ดอาร์คนะคะดูได้จากตัวถังนะคะอ่าก็คือยังเป็นเม็ดมาร์กแบบโรงงานนะคะก็คือไม่กลมจนเกินไปแล้วก็ไม่หุบเบี้ยวนะคะก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะคะอ่าแล้วดูในส่วนของท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะคะฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกันอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะมาเดี๋ยวเราไปต่อที่ภายในนะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่ภายในอ่าในส่วนของภายในรถนะคะของ Honda Accord สองจุดศูนย์ จี เก้า ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารถเนี่ยมาในสไตล์หรูหรานะคะภายในเนี่ยจะเป็น three tone นะคะก็คือจะเป็นสีเบจเนาะแล้วก็ตัดกับลายไม้นะคะอ่าเรามาดูกันที่ส่วนของการสตาร์ทรถเลยนะคะตัวนี้อย่างที่บอกว่ามาพร้อมกับกุญแจ Keyless Entry นะคะแล้วมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ที่มาควบคู่กันเลยนะคะ คือต้องบอกว่าเขาให้ความทันสมัยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะในตัวของโฉมนี้กระจกเรือนไมล์นะคะหน้าปัดเนี่ยเห็นชัดเจนมากนะคะพวงมาลัยตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะที่มาพร้อมกับตัวระบบควบคุมเครื่องเสียงและตัว Cruise Control นะคะแล้วตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย นะคะตัวนี้เป็นแบบหนังแท้กึ่งไม้นะคะก็คือผสมกันไปมาดูส่วนของจอกลางนะคะตัวนี้นะคะอ่าจอกลางตัวนี้จะเป็นตัวที่สั่งงานนะคะเรื่องของเครื่องเสียงเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงนะคะจะฟังเครื่องเสียงเนี่ยเราสบายใจได้เลยเพราะเรามีเครื่องเสียงรอบทิศทางนะคะมีเครื่องเสียงรอบทิศทางเลยนะคะตัวนี้คือเปิดเพลงเพราะตัวนี้เขาให้เครื่องเสียงมารอบทิศทางแล้ว นะคะและดูจากการตกแต่งอย่างที่บีบอกเลยค่ะเป็น three tone มีสีเบจสีดำลายไม้นะคะตัวแอร์นะคะตัวนี้เป็นแอร์อิสระนะคะเป็นแอร์แยกนะคะสองฝั่งนะคะก็คือไม่ต้องแย่งความเย็นกันต่อไปคนนึงร้อนคนนึงหนาวลูกค้าปรับได้เลยเต็มที่นะคะเป็นอิสระซ้ายขวาเลยนะคะดูในส่วนของช่องเก็บของแล้วก็ระบบเกียร์ต่างๆนะคะตัวนี้จะมีช่องเก็บของให้มาเยอะมากนะคะอ่ามีหลายช่องมากดูสไตล์รถเนี่ยคือต้องเป็นคนที่มีสัมภาระแน่นอนอะไรประมาณนี้เขาก็ทำช่องเก็บของมาให้ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะเขามีตัวนี้ด้วยนะคะตัวที่เป็นตัวม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะกดปุ๊บเนี่ยม่านก็จะทำงานด้านหลังเลยแบบนี้เลยนะคะ อ่าสามารถสั่งงานด้วยปุ่มได้นะคะเดี๋ยวพี่ปิดลงให้ดูอ่าทีนี้ด้านหลังก็จะไม่ร้อนอีกต่อไปนะคะเหมาะสมกับการที่จะเป็นรถของผู้นำจริงนะคะเรียกว่า D segment premium ของแท้เลยตัวนี้นะคะตัวนี้ไม่พอแค่นั้นค่ะตัวนี้เนี่ยมีโหมดนะคะ Econ ประหยัดพลังงานด้วยนะคะตามสไตล์ Honda เขาเนาะแล้วเขายังให้ในส่วนของ Memory Seat มาสองจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารขับเองหรือว่ามีคนขับรถให้ก็สามารถเซตได้ตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้านะคะพับกระจกไฟฟ้าเขาให้ full option จริงๆนะแต่ตัวนี้คือข้อเสียของเขาที่เขาไม่ได้ให้มาก็จะเป็นเรื่องของ blind spot blind spot ที่ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นรถที่เป็น segment ประมาณนี้จะต้องได้มาแล้วถ้าเปรียบเทียบกันกับคู่แข่งแต่พูดตรงๆเลยก็คือ Camry เขาก็จะให้มาแล้วในส่วนของพวก blind spot นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ตัวเตือนของรถมุมอับมานะคะเรียกว่าก็ยังมีฟังก์ชันที่ยังได้มาไม่ครบเหมือนกันนะคะตัวนี้มีช่องต่อสายนะคะ ยู เอส บี สายสายออกนะคะตรงนี้เลยนะคะมีไฟมาให้นะคะตัวนี้ ชาร์จไฟโน้ตบุ๊กได้นะคะและตัวนี้นะคะเขาให้เบาะปรับไฟฟ้ามานะคะเป็นเบาะหนังแท้นะคะสีเบจนะคะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะสำหรับฝั่งคนขับนะคะปรับได้แปดทิศทางเลยแต่ฝั่งข้างๆนะคะข้างคนขับเนี่ยจะได้แค่สี่ทิศทางเนาะก็คือเป็นแค่เอนแล้วก็ปรับเดินหน้าถอยหลังแค่นั้นนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อนะคะด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มาพิเศษเหมือนกันนะ Accord ตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้ดูแลแค่คนนั่งแต่ดูแลคนผู้โดยสารด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะได้ในส่วนของช่องเก็บของมาเยอะแยะมากมายนะคะ ช่องเก็บของด้านหลังนะคะ แล้วก็พื้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยเรียกได้ว่าสบายๆเลยนะคะ ปรับเหยียดขาอะไรได้สบายๆและที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีช่องเก็บของมีช่องวางแก้วมาฝั่งข้างคนขับให้ด้วย ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะยังได้ในส่วนของม่านบังแดดมาเพิ่มให้อีกด้วยหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ ตัวนี้จะเป็น manual คือเราต้องใช้ทำเอาเองแล้วก็เกี่ยวกับตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ข้อดีของไอ้ตัวพวกนี้ก็คือการที่มันไม่ไฟฟ้าเนี่ยทำให้เราดูแล maintenance ง่ายนะคะ ตัวนี้พวกเราเนี่ยเราดึงมาใช้ทำความสะอาดเองได้ แล้วเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องการซ่อมไม่ต้องต้องถ้าระบบไฟฟ้าเนี่ยเราต้องมา worry เรื่องมอตรงมอเตอร์นะคะ อันนี้เราไม่ต้องดูแลเขา แล้วก็ตรงนี้นะคะแอร์ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแอร์แยกนะคะ ซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะอิงจากอุณหภูมิของห้องโดยสารด้านหน้านะคะนะคะ แล้วตกแต่งอย่างที่พี่บอกเลยคือตกแต่งดีมากนะคะ ตัวนี้บอกว่าภายในเขาสวยจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มกับเงินที่ลูกค้าจ่ายแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะวางแขนได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของคือรุ่นนี้คือให้มาเยอะเยอะมากๆเลยนะคะ ยังมีช่องวางแก้วเพิ่มตรงนี้ด้วยนะคะอ่านะคะ บอกบอกได้เลยว่า กับ Honda Accord จี เก้า ตัวนี้นะคะ คุ้มสุดๆเลย งั้นเดี๋ยวยังไงนะคะบีพาไปดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่าสเปคเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าตัวนี้มันดีกว่ารุ่นอื่นๆยังไงบ้าง เราก็มาต่อกันนะคะในส่วนของเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Honda นะคะ เครื่องยนต์ Honda เนี่ยจะเป็น i-VTEC นะคะ ตัวนี้เป็นตัว สี่ สูบนะคะ สิบหก วาล์วนะคะ แรงม้านะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้านะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยแน่นมากยัง firm อยู่เลยนะคะ แล้วตัวให้ดูในเรื่องของ mark โรงงานต่างๆนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีขยับเลยนะคะ เป็นฝากระโปรงแบบโช้คแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่หนักด้วย ตัวนี้นะคะจะได้เห็นเลยว่าน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะคะ อ่าแล้วดู marking โรงงานนะคะอ่ายังอยู่เลยนะคะเม็ดอาร์คจุดอาร์คนะคะ ก็คือยังกลมสวยอยู่เลยนะคะ ตัวนี้อ่าต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมจริง ๆนะคะ แล้วก็สีของโรงงานนะคะ ตามหัวน็อตนะคะ คือดูได้เลยนะคะ ว่าไม่มีขยับเลยนะคะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่ไม่มีขยับเลยนะคะ แล้วบอกว่าถามเครื่อง สองพัน เลยนะน้องบี ก็คือถ้าเป็น D segment ส่วนมากอะเครื่องมันจะเริ่มต้นที่ประมาณนี้อยู่แล้ว พันแปดร้อย สองพัน สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ตรงดีตรงที่ว่าสำหรับรถใหญ่และเครื่องแค่ สองพันอะบีว่าดีเพราะไปแต่น้ำมันมากตัวนี้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโลลิตรเนี่ยขับได้นะคะในระยะทางไกลๆทำได้นะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของตัวโครงสร้างอย่างที่บอกเลยว่าโครงสร้างเนี่ยดีมาก แล้วถามว่าเฮ้ยน้องบีแล้วรับประกันอะไรยังไงบ้าง แล้วตัวนี้มีการตรวจเช็คอะไรบ้าง คันนี้นะคะเป็น triple check นะคะ เช็คแรกเนี่ยคือเกิดจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดูรถก่อนจะซื้อเข้ามาเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท Exclusive Motor ของพวกเราเนี่ยตรวจเช็คให้แล้วหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งที่สองนะคะเป็นของบริษัท Goo Inspection นะคะจากญี่ปุ่นนะคะเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นเลยนะคะตรวจเช็คถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดให้เราเลยนะแล้วก็มีใบ certificate ให้ด้วยนะคะ เช็คที่สามนะคะก็คือก่อนส่งมอบรถนะคะบีนะคะจะนำการนำรถนะคะเข้าไปที่ศูนย์นะคะของรถรุ่นนั้นอย่างเช่นตัวนี้เป็น Honda เราจะนำรถเข้าที่ศูนย์บริการ Honda ค่ะแล้วก็ให้ทาง Honda เนี่ยตรวจเช็คให้แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะบอกได้เลยว่า triple check ของเราเนี่ยทำให้ลูกค้านะคะมั่นใจได้เลยว่าดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถซื้อรถกับบีได้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Honda Accord จี เก้า นะคะรถ D segment Premium แบบนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะซื้อกับน้องบีนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ห้าแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับ Honda Accord จี เก้า นะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่น้องบีกล่าวมานะคะ ก็เป็นการสัมผัสนะคะ เจ้า Honda Accord โดยตัวน้องบีเองนะคะ ได้สัมผัสรถรุ่นนี้แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆฟัง สุดท้ายนี้นะคะ น้องบีก็ต้องขอฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ จะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อกับน้องบีเท่านั้นค่ะ